สลับกัน สลับกัน
เอ้ยไม่มีใครรักเลย
สาวๆสวัสดีจ้า สาวๆสวัสดีครับ สาวๆสาวๆมานั่งก่อน
สวสว
ไม่จำไม่ได้
หาใน
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับเจ๊
ยัง กำลังผมเดินไปเมื่อกี้กำลังจัดร้าน
เนี่ยถ้าเขาเปิดปุ๊บผมขอชามแรกอะตัดริบบิ้นเลย
เขาน่าจะเสร็จแล้วนะลุง
ไม่ครับรอรอไม่สู่รอไม่สู่
อ๋อเหรอ
เดินเดินให้เห็นก่อนเดินให้เห็นก่อนว่าหิวจริง แม่ เจ๊เจ๊ พี่หนึ่งเรียกพี่หนึ่งเรียก เรียกแล้วมีมีเครื่องหมายแบบคือเสียงดังอะ แม่ อะไรเงี้ย
มาเถอะ คนคิดถึงเยอะ
ที่หนึ่งเหรอ
เออ
ได้พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
มาเถอะได้โปรดชั่วโมงหน่อย
ตาเอ๋
ได้
ตาเอ๋
จะบอกเขาไปแล้วแหละว่ามา
แต่นั้นวันเกิดลุงโจ้นะ
จ๋า
บ้านหมุนคนนั้น เลยไม่ได้
เอานะนะเดี๋ยวมาหมุนที่ที่นี่ยุ่งนะที่งานยุ่งนะ อ้าว
ก็ให้ก็เลยให้เจ้าหมวย เจ้าหมวย อันนี้มันไม่เต็มพัน ก็เลยตุ้มให้เต็มพัน เจ้าหมวย
พี่เอ พี่เอตีสิอ๋อ อยู่กับเฮียก่อนอยู่กับเฮียก่อน อยู่กับเฮียก่อน มีใครจะเพิ่มระบบติ้งให้ลุงอีกไหมครับ ไปเดินผ่านให้ อ่า แม่ครัวเห็นมาแล้วคือแบบ ใช่เดินผ่านให้เห็นแบบ หิวจริงนะอะไรเงี้ย หิวจริง น้องอุ้มแอดมินสวัสดีจ้านี่น้องอุ้มต้องมาเติมแน่เลย เร็วคนละหนึ่งแดง สงสารตาเหอะ สงสารตากันเถอะ จะมีใครเติมอีกไหมจ๊ะ เก้าสิบท่าน สักหนึ่งท่าน เก้าสิบท่าน สักหนึ่งท่าน